อยากรู้กันไหมครับว่าน้ำยาบ้วนปากที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับคือน้ำยาบ้วนปากยี่ห้อไหนนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาเฉลยให้ทุกคนได้ทราบถึงความลับที่หลายคนไม่รู้นะครับว่าน้ำยาบ้วนปากที่หมอฟันก็ใช้กันจริงๆนะครับที่รักษาคนไข้กันจริงๆในคลินิกเนี่ยคือน้ำยาบ้วนปากยี่ห้ออะไรนะครับลองติดตามชมกันดูนะครับ ถ้าเราพูดถึงน้ำยาบ้วนปากนะครับก็คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ทุกคนก็คงจะไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตคงจะเห็นว่าน้ำยาบ้วนปากนะครับมันก็จะวางอยู่ใกล้ๆกับ shelf ที่เป็นพวกยาสีฟันนะครับซึ่งเป็นของคู่กันเลยนะครับ บน shelf นะครับเราจะเห็นว่าน้ำยาบ้วนปากเนี่ยมีเยอะแยะหมดเลยนะครับมีเรียกว่าโอ้โหเลือกไม่ถูกกันเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับน้ำยาบ้วนปากเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทหลักๆนะครับที่ หลายคนยังไม่รู้ก็คือน้ำยาบ้วนปากประเภทแรกคือน้ำยาบ้วนปากที่มีฟลูออไรด์ผสมนะครับซึ่งฟลูออไรด์เนี่ยก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่ามันช่วยในการป้องกันฟันผุได้นะครับทำให้ฟันเราผุได้ยากขึ้นนะครับ ประเภทที่2คือน้ำยาบ้วนปากที่มีสาร antiseptic ก็คือที่มีพวกสารฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับซึ่งน้ำยาบ้วนปากประเภทที่2เนี่ยเราจะใช้กันค่อนข้างเยอะในกรณีที่คนไข้นะครับมีกรณีที่เหงือกอักเสบนะครับมีการปวดบวมของเหงือกอักเสบนะครับมีเลือดออกเยอะมากนะครับ หรือคนไข้ที่มีการผ่าฟันคุดนะครับเพราะว่าการผ่าฟันคุดเนี่ย มันเป็นการทำหัตถการที่มี ความยุ่งยากซับซ้อนพอสมควรนะครับคือต้องมีการเปิดเหงือกนะครับต้องมีการกรอกระดูกแล้วก็เอาฟันออกมาแล้วก็มีการเย็บปิดเข้าไปนะครับซึ่ง เวลาในการทำเนี่ยก็ใช้เวลานานกว่าการถอนฟันปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะมีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับหรือในคนไข้ที่มีการฝังรากเทียมนะครับซึ่งก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ในกรณีอีกกรณีก็คือคนไข้ที่มีปัญหาแผลในช่องปากรุนแรงนะครับซึ่งน้ำยาบ้วนปากที่เราจะใช้กันเนี่ยนะครับก็เป็นน้ำยาบ้วนปากที่มีผสมของสารประกอบพวกคลอเฮกซิดีนนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งในเมืองไทยก็จะเป็นยี่ห้อที่เราให้ดูนะครับก็คือยี่ห้อ C20 นะครับที่เราใช้กันเยอะเลยนะครับ แต่หลายคนนะครับก็คงจะไม่รู้นะครับว่าน้ำยาบ้วนปากพวกนี้นะครับจริงๆใช้กันไปเนี่ยเราไม่ให้คนไข้ใช้กันนานเกินกว่า2อาทิตย์นะครับเพราะว่า ใช้นานเกินไปนะครับทำให้ เกิดเชื้อราในช่องปากนะครับก็จะมีผลเสียกันมาอีกนะครับ เชื้อราในช่องปากลองง่ายๆก็คือจะเห็นว่ามีฝ้าขาวขึ้นนะครับคนที่รุนแรงนะครับมันมีการขึ้นทั่วไปในปากเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับมีแผลในปากครับก็เรียกว่ามีการปวดแสบปวดร้อนมากพอสมควรเหมือนกัน นะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับยาบ้วนปากที่เราเคยพูดถึงตอนแรกคือน้ำยาที่ผสมฟลูออไรด์นะครับซึ่งคนไข้จัดฟันเนี่ยนะครับเราก็ มีการให้ใช้กันบ้างนะครับในคนที่มีฟันผุนะครับแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ค่อยเชียร์ให้ใช้เท่าไหร่เพราะ ส่วนประกอบของมันนะครับจริงๆถ้าเรามาดูนะครับมันจะมีส่วนประกอบของเป็นพวกแอลกอฮอล์ derivative ก็คือเป็นพวกที่มีแอลกอฮอล์พูดง่ายๆนะครับ ที่เราวงให้ดูนะครับลงท้ายด้วย OL พวกนี้นะครับผม พวกนี้นะครับจริงๆแล้วมันทำให้เราพบว่านะครับมันทำให้ยางจัดฟันที่เราดึงนะครับมันเสื่อมประสิทธิภาพได้เร็วมากกว่าคนที่ควรจะเป็นนะครับนั้นคนแค่จัดฟันเนี่ยถ้าเกิดว่ายางมันเสื่อมเร็วนะครับมันก็ทำให้การรักษามีปัญหาเหมือนกันเพราะว่ายางมันไม่ดึงฟัน นะครับ ดังนั้นนะครับเนี่ยบ้วนปากที่เราอยากให้หลายๆคนรู้กันในคลิปนี้นะครับก็คือที่หลายๆคนนึกกันไม่ถึงก็คือ น้ำยาบ้วนปากที่มีใช้กันมาตั้งแต่นมนานตั้งแต่ ปู่ย่าตายายของเราเลยนะครับก็คือ คนโบราณก็ใช้น้ำเกลือบ้วนปากนะครับ น้ำเกลือนะครับ หลายๆคนก็คงเข้าใจอีกครับว่าน้ำเกลือที่เป็น กระปุกนะครับขายอยู่ตามร้านขายยาทั่วๆไปที่มีเลเบลเขียนข้างๆกระปุกว่าน้ำมัน saline นะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ต่างๆกัน แต่ในความเป็นจริงนะครับน้ำยาบ้วนปากแบบนั้นเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้คนไข้หรือว่าเชียร์คนไข้ใช้กันสักเท่าไหร่เพราะว่าเราพบว่ามันได้ผลไม่ได้ดีพอนะครับ น้ำยาบ้วนปากที่เรา พูดถึงน้ำเกลือที่เราจะบอกคนไข้ใช้จริงๆคือน้ำยาบ้วนปากที่เรา ผสมเกลือเองเนี่ยแหละครับก็คือผสมเองที่บ้านได้เลยนะครับ หลายๆคนนะครับจะบอกว่ามีใครที่ว่าที่บ้านไม่มีเกลือก็คงจะ ไม่มีใครเชื่อใช่ไหมครับเพราะว่าเกลือมันหาได้ง่ายๆทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็คือเกลือที่เราซื้อทำกับข้าวทั่วไปนะครับในห้องครัวเนี่ยนะครับผมผสมน้ำเลยนะครับแล้วก็บ้วนได้เลย นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคิดไม่ถึง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราต้องการสื่อสารให้ท่านผู้ชมทราบกันก็คือว่าน้ำยาบ้วนปากที่หมอฟันคิดว่าดีที่สุดก็คือน้ำเกลือนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยคิดไม่ถึงเลยนะครับน้ำเกลือนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะครับทำเองนะครับทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ น้ำเกลือเนี่ยนะครับเราบ้วนได้บ่อยๆนะครับตามที่เราต้องการเลยนะครับ ไม่ทำให้เกิดปัญหาที่ว่าเกิดเชื้อราในช่องปากนะครับในคนไข้จัดฟันนะครับที่มีปัญหาว่าลวดเหล็กชอบทิ่มแก้มเป็นประจำนะครับในระหว่างจัดฟันเนี่ยก็ใช้น้ำเกลือบ้วนปากได้เหมือนกันนะครับเพราะน้ำเกลือไม่มีผสมพวกแอลกอฮอล์ผสมนะครับ มันจะมีข้อเสียคืออาจจะเค็มๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าที่เราบอกแต่ต้นว่าแอลกอฮอล์ทำให้ยางจัดฟันเนี่ยมันเสื่อมสภาพนะครับทำให้การจัดฟันเราเนี่ยมันมีปัญหาเพราะยางมันไม่ดึงฟันนะครับคราวนี้นะครับ ถ้าเรามาพูดกันตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันตลกเนาะอยู่ดีน้ำเกลือเนี่ย มันจะดีได้ยังไงใช่ไหมครับ เราก็มีนะครับผลงานวิจัยมาให้ทุกคนได้รู้กันซึ่งจริงๆแล้วนะครับเพิ่งทำมาไม่นานนี้เองนะครับ งานวิจัยชิ้นนี้นะครับเป็นงานวิจัยที่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬานะครับทำร่วมกับมหาวิทยาลัยในเนเธอร์แลนด์นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะให้ดูทาง author ก็คือผมคนที่มีการทำวิจัยนะครับเป็นใครบ้างนะครับแต่ว่าเขาพูดถึงนะครับในการที่ rinsing ก็คือการบ้วนปากนะครับ with saline ก็คือน้ำเกลือนะครับก็คือน้ำเกลือก็คือโซเดียมคลอไรด์นะครับ โปรโมทก็คือช่วยในการสร้างนะครับเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อเหงือกของในมนุษย์นะครับเป็นเนื้อเยื่อไฟโบรบลาสก็คือเป็นเนื้อเยื่อที่เป็นสร้างพวกคอลลาเจนในเหงือกนะครับ แล้วก็ช่วยในการรักษาพวกแผลในปากนะครับ in vitro ก็คือรักษาในหลอดทดลองนะครับก็คือเขาเอาเซลล์มาเพาะนะครับแล้วก็มาดูซิว่า การตอบสนองนะครับเมื่อมีการ บ้วนน้ำเกลือนะครับมันทำให้เซลล์เนี่ยมีการแบ่งตัวได้ดีขึ้นนะครับผมแค่ไหนประมาณไหนนะครับผม รายละเอียดคงไม่ลงลึกนะครับเพราะว่าถ้าลงลึกมากเดี๋ยว คงไม่มีใครเข้าใจกันนะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับมันมีงานวิจัยนะครับงานวิจัยนะครับก็จะมี ทางจุฬานะครับเป็นส่วนใหญ่จุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็มีทางเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งเขาคงเป็นพวก co-researcher กันก็คือทำงานวิจัยร่วมกันนะครับแต่ว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่า งานวิจัยในกรณีที่มาสนับสนุนนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยมันเพิ่งที่มีชิ้นเนี้ยที่เราเจอนะครับว่าทำเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมานะครับเพราะคล้ายๆกับฟ้าทะลายโจรนะครับซึ่งไม่มีใครเชื่อว่ามันจะรักษาโควิดได้ใช่ไหมครับปัจจุบันนี้ก็ เขาก็จ่ายให้คนไข้กินทั่วไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เราจะให้ดูว่านะครับว่าในภาควิชานะครับ immuno นะครับ immunology ก็คือภาควิชาที่เป็นเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ microbiology ก็คือภาควิชาที่เกี่ยวกับพวกเซลล์เล็กๆพวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับ ในจุฬาลงกรณ์นะครับก็มีการนะครับได้มีการศึกษากันแล้วนะครับผม นะครับเขาก็มีนะครับเปอร์เซ็นต์ให้เห็นนะครับว่าโซเดียมคลอไรด์นะครับมีเปอร์เซ็นต์นะครับเริ่มจาก 0% นะครับ 0.9 1.8 3.6 7.2 คือไล่ไปคือน้ำเกลือมันเค็มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะครับผมจะเห็นว่า ในกราฟที่ดูง่ายๆน้ำเกลือมันเค็มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับมันเซลล์มันสร้างดีขึ้นนะครับผมนะฮะจะดูจากข้างล่างนะครับที่เซลล์เนี่ยในกล้องจุลทรรศน์เนี่ย พอมันเค็มขึ้นเรื่อยๆเซลล์มันหนาแน่นขึ้นคือมันสร้างได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ เป็นอะไรที่หมอคิดว่ามันน่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่า เรารู้ตั้งนานนะครับว่าน้ำเกลือเนี่ยเราให้คนไข้บ้วนปากมาตั้งเป็น10 ปีแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายมีการวิจัยมา support เนี่ยมัน ก็ดีนะครับผมนะฮะแล้วเขาก็บอกสรุปว่าน้ำเกลือนะครับเนี่ยมัน stimulate ก็คือมันกระตุ้นนะครับ human growth factor ก็คือ growth factor ก็คือพวกสารที่ทำให้เกิดการโตของเซลล์นะครับในมนุษย์เนี่ยนะครับ แล้วมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับใน cytoskeletal molecule ก็คือพวกสารรอบๆเซลล์ครับมันช่วยนะครับ โปรโมทนะครับ enhance extracellular matrix gene expression ก็คือว่ามันช่วยในการที่จะทำให้สารรอบๆเซลล์เนี่ยมันมีการสร้าง ดีขึ้น คือพูดง่ายๆเนื้อเยื่อนะครับ ฟังแบบชาวบ้านก็คือเนื้อเยื่อมันเจริญเติบโตดีขึ้นนะครับผมนะฮะ คือ Data เนี่ยมันก็เป็นนะครับเป็น scientific evidence ก็คือเป็นอันแรกนะครับที่มีการ support นะครับในการใช้น้ำเกลือเนี่ยในการบ้วนปากนะครับผม ในกรณีที่มีการใช้Oral care ก็คือการรักษาในปากเป็น routine ก็คือเป็นประจำนะครับผมแล้วก็ช่วยในการ promote wound healing ก็คือการแผลในปากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยฟังก็คงจะเริ่มมีความเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าคุณมีปัญหาในปากคุณเอาน้ำเกลือนะครับบ้วนปากอย่างแรกเลยนะครับ ส่วนพวกน้ำยาบ้วนปากที่มันจะวิเศษหรือดิสมาลาอะไรจากนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดไม่แน่ใจก็กลับมาที่คลินิกก็เดี๋ยวหมอคงแนะนำให้คุณได้บ้วนปากแบบไหนนะครับ แต่จริงๆเราใช้กันอยู่ก็มีอยู่ประมาณพวกนี้นะครับ แม้กระทั่งนะครับคนไข้นะครับที่ เรานะครับทำการผ่าขากรรไกรนะครับ ซึ่งเราทำคลิปไปให้ดูนะครับในคลิปที่เรา showcase จัดฟันระบบการผ่าขากรรไกรนะครับ คนไข้พวกนี้นะครับผ่าขากรรไกรบางคนเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่ผ่ากันทีดมยาสลบนะครับในห้องผ่าตัดเนี่ยตั้งแต่ 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ6 ชั่วโมงนะครับบางคนผ่ายากๆ9 ชั่วโมงก็มีนะครับ เราก็ให้น้ำเกลือเนี่ยนะครับในการบ้วนปากหลังที่คนไข้เนี่ยเขาฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนจะคิดในโรงพยาบาลคงจะใช้โอ้โหยาวิเศษเลยครับจริงๆก็คือยาเนี่ยแหละครับก็คือน้ำเกลือนะครับไปที่มัน simple มากๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าน้ำไอ้พวกยาบ้วนปากที่เป็น antiseptic จะไม่ดีนะครับก็ดีแต่ว่าเราจะใช้ในกรณีที่มี acute ก็คือในรายที่เฉียบพลันเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจริงๆน้ำบ้วนปากที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือน้ำเกลือนะครับก็หลายๆคนฟังแล้วก็ ลองมาใช้กันดูนะครับว่าฟังคงมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ